ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่ 14 เดือน 7 ปี 64 ทางค่ายเซียนคืนสิได้มา จัดโปรให้พี่ให้น้องในยุคโควิดครับผมนี่ฮะเป็น ชุดดักนกกวักนี่ฮะคืนลักดักไก่ปลา คืนดักนกอีลุ่ม นี่ฮะ สำหรับชุดดักนกกวักทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์สิจัดให้ เดือนประมาณ 20 ชุดครับผมนี่ฮะเดี๋ยวสิ มาเปิด โปรจัดลดราคาให้พี่ให้น้องกันครับผมเป็นราคากันเองชุดละบ่ถึง 1,000 บาทครับผม ตอนนี้สิมาจัดให้พี่ให้น้องทุกๆเดือนครับผมในยุคนี้มันก็ เนี่ย การเงินก็ดิ หายากลำบากแน่ครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวสิมาจัดให้พี่ให้น้องกัน ในราคากันเองครับผมนี่ฮะ เดือนละประมาณ 20 ชุดครับผมสิเอามาจัดให้พี่ให้น้อง อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่ง อุปกรณ์ที่ทางค่ายเซียนคืนได้ เนี่ยเตรียมมาจัดโปรให้พี่ให้น้องกันก็เป็น ชุดดักนกกวักครับผมชุดดักนกกวักสำหรับทันที ตามหากัน ทักเข้ามาคุยรายละเอียดได้ครับผมบ่ว่าที่ทักทางเฟซหรือว่าทางไลน์หรือว่าโทรเข้ามา นี่ฮะเป็นชุดละ บ่ถึง 1,000 บาทครับผมนี่ฮะเป็นรายละเอียดใหม่ๆ ที่ทางค่ายเซียนคืนมุสลินได้นี่ฮะเหรียญมือ ทำชุดดักนกกวักขึ้นมา เนี่ยเพื่อสิมาลดแลกแจกแถมจัดให้พี่ให้น้องครับผมนี่ฮะ ภาพที่จะเห็นอยู่ข้างหน้าเป็นสินค้า พร้อมจัดส่งกับผมที่ทางค่ายเซียนคืนได้ นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องในช่วงยุคโควิดนี่ฮะ20 ชุดครับผมตอนนี้ภาพที่จะเห็นอยู่ข้างหน้านี่ฮะ20 ชุด เป็นชุดละ คืนแขวนชุดละ41 บวงครับผมเดี๋ยวสิมารีวิว รายละเอียดความชัดเจนให้ได้ชมกันอีกทีหนึ่งเนี่ยว่าสิเป็นคืนลักเดียว นี่ฮะ31 ลักคืนผีเสื้อกับ30 บวงครับผม ท่านที่อยากได้ชุดดักนกกวักด้วยคืนแขวนหรือว่าคืนลัก ทักเข้ามาได้ครับผมเนี่ยหลักๆก็คือหนึ่งชุดที่ทั้งค่ายได้นำมาจัดให้พี่ให้น้องเนี่ยเป็นชุด 41 บวงกับผมคืนแขวน 41 บวงพร้อมลังเก็บ กระดิ่ง2อันลำโพงแฟลชได หรือว่าสิเป็นเมม32 กิกครับผม32 กิก พร้อมด้วยหุ่นยางนกกวักครับผมพร้อมใส่งานนี่คือ1ชุดครับผม1ชุด ที่ทั้งค่ายได้นำมาจัดให้พี่ให้น้อง20 ชุดครับผมชุดละ บ่เกิน 1,000 บาทครับผมเดี๋ยวมาคุยมาแจ้งพี่แจ้งน้องอีกที่หนึ่งตัวนี้ก็คือ สำหรับท่านที่ตามหานี่ฮะ ทั้งค่ายก็ ได้นำมาเปิดให้พี่ให้น้องครับผม20 ชุด เป็นชุดในช่วงยุคโควิดก็ได้เอามา ลดราคาให้พี่ให้น้องกันครับผม เดี๋ยวมาชมนี่ฮะ เสียง memory ครับผมเสียงแฟลชไดรฟ์นี่ดังดีครับผม เดี๋ยวมาชมกันครับ นี่ฮะ ก็มีหลายเสียงครับผมมีหลายเสียงให้เล่น ที่ทั้งค่ายเซียนคลื่นลงให้ก็มีเสียง นกกวักอีลุมพังพรที่ซ่อนนกขุมนกเป็ดนกเขาใหญ่เสียงไก่นกกระปูและอื่นๆอีกหลายเสียงครับผมนี่ฮะมักชอบหรือว่าอยากได้เสียงเดียว ก็ทักเข้ามาบอกมาสั่งกันได้ครับผมเดี๋ยวมาฟัง เสียงกันครับผม นี่ฮะเปลี่ยนเสียงกับกดปุ่มบวกครับผมเลื่อน
นะเดี๋ยวจะให้คุยกับช่าง
ตัวนี้เป็นเสียงนกอีลุงครับผมประมาณ6 วิกับสีดังก็มีหลายเสียงครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ กดเลื่อนไปเรื่อยๆครับผม เนี่ยกดเลื่อนไปเรื่อยๆว่าจะเป็นปุ่มบวกปุ่มลบ นะฮะ
อ๋อเก็บกี่อันคะ
อ่ะรายละเอียดก็ประมาณนี้แหละครับผม
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวทำเป้าหมาย
นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นคือหนึ่งชุดครับผมภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี่ฮะสิเลือกเป็น memory หรือว่าแฟลชไดรฟ์ก็เลือกกันหนึ่งตัว
เพราะว่าโทรเองมันหาซื้อได้ทั่วไปแหละซื้อได้
นี่ฮะ ก็เป็น รายละเอียดกัน ใหม่ๆครับผมที่ทั้งค่ายเซียนคลื่นได้นำมา จัดโปรให้พี่ให้น้องในช่วงยุคโควิดครับผมนี่ฮะชุดละบ่เกิน 1,000 บาท นี่ฮะเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันถ้าท่านใดที่สนใจ นี่ฮะ รายละเอียดสินค้าเนื้องานความชัดเจนก็ตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยครับผมทั้ง งานทุกชิ้นรายละเอียดผมรับประกันให้ครับผมนี่ฮะค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์รับประกันให้พี่ให้น้อง อ่ะก็เป็น รายละเอียดสั้นๆในวัน พุธที่14 เดือน 7 ปี 64ทั้งค่ายเซียนคลื่นก็ขอ ฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวสิมารีวิวแจ้งให้ได้ทราบกันเรื่อยๆตามวันที่อีกที่หนึ่งครับผม ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ